สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุนิยม ไทยตอนบนอากาศหนาวเย็น ลมแรง กรุงเทพ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ด องศา ภาคใต้ มรสุมกำลังแรง ฝนตกหนักบางแห่ง ระวังอันตราย วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ทำให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่างระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนตกสะสม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดกับมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิ แปดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ